สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พบกับน้องมิตซูสายลุยอีกแล้วนะคะ วันนี้น้องพาทุกคนมาที่เขตสุดแดนอีสานเลยนะคะ อยู่ที่จังหวัดบึงกาฬนะคะตำบลโซ่อำเภอโซ่พิสัย จังหวัดบึงกาฬนะคะ แล้วทำไมคลิปนี้เราต้องมาถ่ายกันที่ปั๊มน้ำมันอ่าอยากรู้ใช่ไหมคะ เพราะว่าเจ้าของรถคันนี้เป็นเจ้าของกิจการปั๊มน้ำมันนะคะ ที่ตำบลโซ่อำเภอโซ่พิสัยที่นี่เลยนะคะ อ่าลองดูนิดนึงค่ะ โอเค เดี๋ยวคันนี้นะคะ เราไปดูรถกันเลย รถดั้มคันนี้นะคะ เป็นคันแรกที่เราต่ออู่นี้ แล้วมั่นใจได้เลยว่ารถคันนี้สวยมาก แล้วจัดเต็มของแต่งของแถม ไม่ว่าจะเป็นตัวแถมมานะคะ หรือว่าลูกค้าสามารถซื้อเพิ่มเติมได้ เดี๋ยวจะให้ดูกันว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ โอเค เรามาเริ่มจากด้านหน้าเหมือนเดิมเลยนะคะ แต่ว่าถ้าไม่มีก็ไม่ได้นะคะ อักษรไททันสปอร์ตนะคะ ติดแล้วช่วยให้ดูสวยหรูขึ้นนะคะ อ่ะ ตัวนี้ใส่กันชนหน้าเดิมนะคะ แล้วมาดูกันตรงนี้นะคะ ซึ่งผ่านไปผ่านมาที่ไหนนะคะ ทุกคนก็จะถามว่าอุ้ยรถใส่ยางอะไรทำไมหล่อขนาดนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นยางอ่าหลิงหลงคอสวินนะคะ ตัวนี้จะเป็น สองหกห้า เจ็ดห้า อาร์ สิบหก จะเป็นยาง เอ็ม ที ที่เป็นผ้าใบ สิบ ชั้นนะคะ ซึ่งลูกค้าสามารถมั่นใจได้เลยว่ายางตัวนี้สามารถบรรทุก ห้า ตันได้จริง โดยที่ไม่แตกแน่นอนนะคะ ถ้าไม่ได้โดนอะไรตำจังๆนะคะ โอเค แล้วตัวนี้นะคะ ใส่คู่กันกับแม็กเลนโซ ใครซื้อกับน้องน้องการันตีให้เลยว่าน้องแถมยางแถมแม็กตัวนี้นะคะ ทั้งยางทั้งแม็กนะคะ จัดให้สวยๆเลย ไม่มีล้อกระทะไปแน่นอน โอเค แล้วมาดูด้านข้างกัน ที่ขาดไม่ได้นะคะ ฟิล์มนะคะ ฟิล์มของเราติดเป็นฟิล์มเซรามิกนะคะ เลือกเปอร์เซ็นต์ได้ สี่สิบ หกสิบ แปดสิบ นะคะ เลือกเลยค่ะ แล้วก็จะมีคิ้วกันสาดเบ้ามือนะคะ เบ้ามือก็มีตัวอักษรสีแดงสวยๆแบบนี้ อ่าแล้วนี่พิเศษนะคะ มันจะไม่ได้มีในรถดั้มทุกคัน แต่คันนี้เราแถมพิเศษให้ลูกค้านะคะ ก็จะเป็นบันไดข้างนะคะ อ่ะ มาดูกันต่อนะคะ ตัวนี้จะเป็นเป็นกระดะ <laughs> กระบะ
กระดะ กระบะ
อันนี้นะคะก็จะเป็นกระบะดั้มของ อาร์ อาร์ เอส นะคะ ซึ่งเราต่อจากร้อยเอ็ดนั่นเองนะคะ โอเค แล้วคราวนี้เรามาดูกันว่าตรงนี้มันมีอะไรซ่อนอยู่ อันนี้ลูกค้าสามารถติดเพิ่มเติมได้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นกล่องอุปกรณ์ เผื่ออยากจะแบบ มีอุปกรณ์อะไรใส่เพิ่มเติมเห็นไหมคะ อ่า มีมีมีของเล่นเยอะนะคะ คันนี้มีของเล่นให้เล่นเยอะเลย อ่ามาดูต่อนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอ่าสติกเกอร์เรืองแสงที่มันต้องติดนะคะ ในพวกรถดำรถอะไรอย่างนี้ แต่คันนี้จะติดเป็นสีแดงกับสีขาว ให้มันเป็นสัญลักษณ์มิตซูกันไปเลยนะคะ อ้าวมาดูข้างตรงท้ายนะคะ ตัวนี้จะเห็นตัวหนังสือคำว่า ที ซี พี วาย อะไรอยู่ไหนล่ะ อยู่ด้านบนไปแล้วนะคะ อ่ะของเรานะคะจะเป็นกระทะล้อของ ที ซี พี วาย พร้อมกันกับเพลาลอย ที ซี พี วาย นะคะ ซึ่งเพลาตัวนี้นะคะ น้องอ่ะคุยตรงกับอ่าบริษัทเรียบร้อยแล้วว่าเพลาตัวนี้ใช้เหล็กหนา แปด มิล ซึ่งแข็งแรงที่สุดในตอนนี้ก็ว่าได้นะคะ ที่ประเทศไทยเรานะคะ ที่คนนิยมที่สุดเลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวก่อน ซึ่งเพลา ที ซี พี วาย นี้นะคะ ต้องบอกเลยว่ามีเหล็กของมันหนาถึง แปด มิล ซึ่งมันทำให้เพลาของเราแข็งแรงมากนะคะ แล้วตัวนี้เราสามารถใส่เฟืองท้ายเดิม ซึ่งมันจะมี diff lock ติดมาด้วยนะคะ ตัวนี้ยังใช้ diff lock ได้ปกตินะคะ อ้าว ใครทำไม่ได้เราทำให้แล้วนะคะ แล้วตัวนี้ก็คือกระทะล้อที่มันมากับชุดของ ที ซี พี วาย สวยงามมากนะคะ เนี่ย ใส่ใส่น็อตสีให้ด้วย ใส่น็อตเขาเรียกว่าอะไรนะ อ่ะโอเค แล้วก็ตรงนี้นะคะ เราเปลี่ยนจากที่เป็นของบริษัทเขาเราจะติดเป็นของ Mitsubishi Motor ให้เลยนะคะ ให้มันรู้ไปเลยว่าเนี่ยคือดัมของ Mitsu อ่า แล้วคราวนี้นะคะ มามุดใต้ท้องรถกันดีกว่า อ่ะ ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นแหนบที่แสเออที่ <laughs> แหนบที่เสริมเพิ่มเติมนะคะ ตัวนี้บรรทุก ห้า ตัน แหนบจะเพิ่มทั้งหมด เจ็ด เส้นนะคะ อ่า ตัวนี้นะคะ แหนบของเราอยู่บนเพลานะคะ ไม่ใช่เพลาบนแหนบนะ แหนบบนเพลา แล้วเราเพิ่มโช้ค Profender ให้ลูกค้าไปอีกนะคะ สองคู่ของน้องนะซื้อกับน้องพิเศษอยู่แล้วนะคะ แถมให้ทั้งหมด สอง คู่ เพราะจริงๆแล้วในชุดมันมีแค่คู่เดียว แต่ถ้าจะให้ได้มาตรฐานและรับน้ำหนักได้จริง ต้องแบบนี้เลยนะคะ อ่ะ มาดูตรงท้าย นี่ก็พิเศษอีกแล้วนะคะ ลูกค้าอยากติดตั้งตัวลากจูงเพิ่มเติม สามารถบอกน้องได้เลย ตัวนี้เป็นของ Outlander นะคะ งานมาตรฐานงานที่ทุกคนรู้จักกันดี ตัวนี้ก็จะมีหัวบอลแบบนี้ หรือจะติดเป็นบอลสองชั้น หรือจะติดเป็นปากนกสามารถเลือกได้นะคะ อ่ะโอเค ตรงนี้ก็ให้ดูตรงนี้ด้วยนะคะ ตัวเนี้ยเนี่ยมันจะเป็นไฟไฟท้ายไฟเบรกของเรามันก็จะสามารถขยับได้ เวลาเรายกดัมขึ้นมันก็จะจะไม่ได้แบบว่าหายไปนะคะ โอเค มาทางนี้ต่อเลยค่ะ ถ้ามาทางนี้ต้องใกล้ๆ มันจะได้แสงไม่ส่อง อ่ะ ทางนี้มีอะไรต่อ ทางนี้มาดูนี่เลย ก็อยากจะให้ดูชัดๆด้วยนะคะว่ากระบะของเราอ่ะสวยขนาดไหน กระบะตัวนี้งานสวยมาก แล้วตัวนี้ก็จะเป็นเหล็กสามชั้นแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้สามารถเลือกได้ว่าเราจะใส่สองชั้นสามชั้นหรือสี่ชั้นนะคะ มีให้เลือกความสูงตามที่ต้องการเลย อ่า ตัวนี้นะคะ อันนี้ลูกค้าก็ต้องเพิ่มเติมนะคะ เพิ่มเอานะ ถ้าใครอยากได้บันไดด้านข้างไต่ขึ้นแบบนี้นะคะ น้องเรียกว่าบันไดลิงแล้วกันนะ <laughs> โอเค อ่ะทีนี้เดี๋ยวลูกค้าจะสงสัยทำไมน้ำมันเราเป็นแบบนี้ เพราะว่าเราถอดตัวตัวลูกกระบะของเราออกไปแล้วนะคะ มันก็จะกลายเป็นแบบนี้ แล้วก็มีกุญแจมาให้สองดอกนะคะ อ่ะ คันนี้ลูกค้าเพิ่มเติมด้านใน มาดูกัน แล้วเดี๋ยวเราจะพาไปยกดัมอ่ะ เดี๋ยวน้องพาชม มืดไหม ไม่มืดนะ อ่ะ เดี๋ยวน้องพาชมนะคะ คันนี้ต่อให้เป็นรถดัมรถใช้งาน แต่เราก็อยากมีจอไว้ดู YouTube บ้างนะคะ อ่ะ เน่พอสตาร์ทขึ้นมานะคะ ก็จะมีจอ Android อันนี้ก็เพิ่มเติมนะคะ ถ้าลูกค้าอยากเพิ่มเติมจะมีแรมสองกับแรมสี่ แต่ตัวนี้คือตัวแรมสอง แรมสอง รอมสามสิบสองนะคะ แล้วก็จะมีกล้องมองหลังนะคะ ถ้าเราเข้าเกียร์ถอย เอ่อ เข้าเกียร์ถอย กดไปอย่างนี้นะคะ แล้วก็ดันไปข้างหน้า อ่า เราจะเห็นกล้องมองหลังเห็นไหมคะ อ่ะ แล้วก็จะมีกล้องบันทึกหน้ารถนะคะ แต่ว่าตอนนี้เรายังไม่ติดเพราะฟิล์มเรายังไม่ ยังไม่แห้งดีนะคะ โอเค อันนี้เดี๋ยวภายในเดี๋ยวให้ดูประมาณนี้นะคะ อันนี้นะคะเราจะให้ดู อันนี้ลูกค้าไม่ได้เพิ่มเติมกุญแจเป็นกุญแจรีโมท แล้วก็จะได้เป็นกุญแจเดิมประมาณนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้ อ้าว ตัวนี้เขาก็คือเป็นกุญแจของถังน้ำมันนะคะ ก็มีให้แบบนี้เลย จะมีอย่างละสองดอกนะคะ นี่คือกุญแจของมิตซูก็จะมีสองดอก อ่ะ เก็บก่อน ก่อนที่จะโชว์ตัวนี้ อ่า อันนี้เราโชว์ตัวหน้าตาของตัวรีโมทดัมนะคะ รีโมทดัมก็จะมี up กับ down ตามนี้เลยนะคะ up ก็คือขึ้น down ก็คือลงง่ายๆเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปยกดัมกันดีกว่า ไปคราวนี้เรามาดูกันนะคะ ว่าดัมเราเวลายกสุดเราเป็นยังไง แล้วเราจะได้เห็นกระบอก อ่า กระบอกดัมไฮดรอลิกกันด้วยว่ามันเป็นแบบไหน หน้าตาเป็นแบบไหน เสียงก็จะประมาณนี้นะคะ เสียงนุ่มนวลมากนะคะ ในการยกก็จะใช้เวลาไม่เกิน หกสิบ วินาทีนะคะ ก็จะยกเรียบร้อยแล้ว ไปเลย ลูกพี่ เทเลย เนี่ยนะคะ เวลาเราบรรทุกปาล์มอย่างลูกค้าเคสนี้นะคะ เป็นเจ้าของปั๊มน้ำมัน เป็นเจ้าของเซเว่นนะคะ แล้วก็อ่าเป็นเจ้าของสวนปาล์มอีกสามร้อยไร่นะคะ เราก็ต้องมีรถดัมนี่ได้ข่าวว่าถ้าลูกค้าติดใจคันนี้น้องจะได้ขายอีกสักสิบคันนะคะ <laughs> โอเคคราวนี้เดี๋ยวเราจะยกให้ดูนี่ค่ะก็จะมีเป็นกระบอก ยกดัมประมาณนี้นะคะเราจะให้ดูความแข็งแรงให้ดูความ ความที่เขาทำแบบละเอียดนะคะงานของอู่นี้ละเอียดมากมั่นใจได้นะคะต่อดัมกับน้องได้เลยนะคะ เลอะเทอะนิดนึงนะคะขับรถทางไกลมานะคะ เรามาส่งลูกค้าที่ไหนเราก็ไปนะคะจะบอกว่าที่นี่กี่กิโลนะ อ่าบึงกาฬกรุงเทพบึงกาฬนะคะไม่รู้ว่ากี่กิโลแต่ก็ประมาณเกือบสิบชั่วโมงนะคะสิบชั่วโมงเราก็มานะคะก็คือน้องส่งรถให้ทั่วประเทศจริงๆนะคะสายลุยค่ะลุยจริงค่ะแล้วคราวนี้เราจะลงให้ดูนะคะ เวลาลงจะไม่มีเสียงอะไรเลยจะเงียบมากนะคะ เดี๋ยวน้องจะเพิ่มเติมรูปให้ลูกค้าดูตอนท้ายอีกทีหนึ่งนะคะ แหม เรียบร้อยแล้วแล้วเราก็เก็บไว้ข้างในแบบนี้นะคะ ส่วนถ้าลูกค้าอยากได้รีโมทที่สามารถถือออกมาข้างนอกได้นะคะลูกค้าสามารถเพิ่มเติมได้เดี๋ยวน้องสั่งเพิ่มให้นะคะแต่ถ้าเราแถมเราจะมีแถมมาเป็นตัวนี้นะคะแล้วก็ถ้าอยากได้รีโมทเพิ่มอย่าลืมนะคะสั่งได้ อยากได้อะไรที่แต่งเพิ่มเติมกับตัวรถสั่งน้องได้เลยนะคะ อย่างเช่นลูกค้าอยากจะเพิ่มเติมกันชนหน้าอยากใส่เป็นแฮมเมอร์อยากใส่เป็น เค ที ซี เดี๋ยวน้องจัดการให้หรือ อยากแต่งมากเลยแบบนั้นอ่ะอยากทำหน้าหล่อแต่ทำดำนะคะ เผื่อถ้าใครอยากแต่งแนวนั้นทักหาน้องได้น้องชอบขายให้แปลกและแตกต่างนะคะ โอเคแล้วถ้าคราวนี้นะคะก็ถ้าลูกค้าสนใจสามารถโทรหาน้องได้เลย ศูนย์ เก้า เก้า สี่ หก หนึ่ง ห้า สี่ หก หก เบอร์เดียวเบอร์เดิมนะคะแล้วก็ทักหาน้องได้ทุกช่องทางน้องมิตซูสายลุยนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้น้องขอลาไปก่อนนะคะเพราะตอนนี้น้องกำลังจะไหม้แล้ว โอเคค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะค่ะสวัสดีค่ะคุณพ่ออันนี้นะคะเดี๋ยวหนูขออนุญาตสัมภาษณ์นะคะสัมภาษณ์เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับเรื่องการซื้อรถผ่านออนไลน์ที่คุณพ่อเข้าไปดูนะคะก็คือคุณพ่อเจอน้องจากช่องทางไหนคะ
จากทาง YouTube ครับ
YouTube นะคะแล้วก็แล้วก็ทักมาในเพจด้วยใช่ไหมคะอ่าโอเคค่ะก็คืออันนี้นะคะคุณพ่อดู
จากทาง ใช่ใช่
YouTube เสร็จแล้วก็คือชอบอยากได้รถดัมนะคะก็ทักหาน้องนะคะแล้วอ่าเรื่องอ่ารายละเอียดหรือ อ่าการโอนจองอะไรอย่างเงี้ยคุณพ่อมีความกังวลบ้างไหมคะ
ไม่มีเลยครับ
ค่ะ เซลล์เชื่อใจได้ใช่ไหมคะ
ก็ถือว่าเออถือว่าเชื่อใจได้
เซลล์เซลล์หน้าตาเชื่อถือได้นะคะ โอเค แล้วคุณพ่อมีอะไรเพิ่มเติมให้หนูหน่อยไหม มีเอ่ออยากจะบอกอะไรกับเซลล์คนนี้ไหมคะ
ก็อยากจะบอกว่าชอบมากรถคันนี้
โอเคค่ะ
สวย
ขอบคุณมากค่ะ
ครับครับ ถูกใจมากเลย
โอเคค่ะ
ครับ
อันนี้ก็ก็คือพาลองกันทั้งรอบรถแล้วนะคะ
เมื่อกี้ลูกค้าที่นั่งอยู่เมซอนเขาก็ชมว่าสวย
ค่ะเขาไม่ชมเซลล์บ้างเหรอคะ <laughs> ตอนนี้ขอบคุณคุณพ่อมากเลยนะคะ
ลูกค้าที่ <laughs> เขาเขา ครับครับ
แล้วก็ดีใจที่ชอบนะคะ
ได้
แล้วก็ถ้ามีคันต่อไปอย่าลืมนึกถึงน้องนะคะ
ได้เลยครับ
อ่า ขอบคุณมากค่ะ
ครับครับครับ
ค่ะ